สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับกับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณเป็นอย่างมากตอนนี้เรามีกลุ่มใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน by Mek enterprise เพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะอัปเดตข่าวสารพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเนื้อหาก็สามารถกดไปเข้าร่วมกันได้เนาะ แล้วก็ในคลิปที่แล้วยังมีคนสับสนระหว่างแปดจักรพรรดิโบราณตัวทีครับแปดจักรพรรดิในยุคสมัยปัจจุบันนะครับและก็สิบจักรพรรดิโบราณเอ่อมันคนละเลเวลกันนะครับคือแปดจักรพรรดิยุคสมัยปัจจุบันที่มีบทไปก่อนหน้านั้นนะครับไอหยานหวงอ้าวฉางเทียนรวมไปถึงคนอื่นๆนะครับเจ้าเฉิงมันแค่เก่งนะครับเก่งเฉยๆและมีพลังระดับขั้นแค่ ขั้นจักรพรรดิขั้นสูงสุดเนาะส่วนในฝั่งของสิบจักรพรรดิโบราณนั้นคือมันเป็นอะไรที่กล่าวได้ว่าเป็นตัวตนที่เทียบเท่ากับพระเจ้าก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบสำหรับหมู่มนุษย์คือเป็นกลุ่มตัวละครที่ทรงพลังและแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็น่าจะเคลียร์นะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่เผ่ามังกรร่วมมือกับตระกูลหลัวที่นำโดยจัวฟานแน่นอนครับตอนนี้นั้น หลังจากที่เริ่มสงครามไปเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งของตระกูลหลัวและตระกูลมังกรที่ร่วมมือกันนั้นค่อนข้างได้เปรียบเป็นอย่างมาก แดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดบัดนี้พวกเขาถูกไล่ต้อนจนต้องล่าถอยค่อยๆถอยไปทีละก้าวทีละก้าวและแน่นอนหากหากมันยังคงเป็นเช่นนี้ตระกูลหลัวก็กำลังจะได้ชัยชนะที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์โลก บัดนี้นั้นผู้คนต่างก็เข่นฆ่านะครับและต่อสู้กันอย่างดุเดือดพวกเขานั้นราวกับบ้าไปแล้วมีแต่เสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว ตอนนี้นะครับพวกเขาทุกคนราวกับไม่ได้ยินอะไรพวกเขาไม่ต่างอะไรจากคนหูหนวกมีเพียงแค่นะครับสายตาแห่งการเข่นฆ่าเท่านั้น ทุกคนนั้นต่างก็อยู่ในสนามรบที่ค่อนข้างจะวุ่นวายแม้กระทั่งเสียงตะโกนของพวกเขาที่ได้พูดคุยกันก็แทบที่จะไม่ได้ยินอีกต่อไปมังกรเกือบล้านตัวนะครับทั้งใหญ่และเล็กบัดนี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในชั่วพริบตานั้นกรงเล็บของมันก็ได้ฉีกกระชากศัตรูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแน่นอนครับสำหรับกายาศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นบัดนี้มันถูกร่างของมังกรยักษ์ฉีกออกเป็นชิ้นๆบัดนี้ร่างใหญ่นับแสนนะครับ ที่มีความสูงร้อยฟุตหรือก็คือร่างกายาศักดิ์สิทธิ์ของขั้นนักบุญนั้นกำลังเข้าปะทะกับสัตว์ร้ายตอนนี้สายตาของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยฟืนไฟแห่งความโกรธในขณะนี้นะครับ การร่ำไห้หรือการอ้อนวอนใดๆก็ไม่สามารถได้ผลอีกต่อไปร่างขนาดใหญ่ต่างก็ล้มตัวลงมามีทั้งในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ค่อยๆตายลงรวมไปถึงร่างมังกรเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ทุกคนนั้นต่างก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเป็นอย่างมากบัดนี้นั้นสามรบทั้งหมดเต็มไปด้วย ท้องทะเลแห่งศพมันนั้นมีแต่คนที่ตายอยู่เกลื่อนกลาดทว่าอย่างไรก็ตามไม่มีใครสนใจหรือว่ากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนื่องจากพวกเขานั้นตกอยู่ในความบ้าคลั่งไม่มีอะไรนอกจากจิตวิญญาณแห่งการฆ่าในสายตาของพวกเขา ฟุฟและแล้วนะครับปานดาบสีดำก็ได้พุ่งไปยังข้างหน้าร่างอวตารกายาศักดิ์สิทธิ์ร่างใหญ่สองร่างก็ได้ถูกจัดการลงในทันทีจัวฟานนั้นนะครับได้ถือดาบวิเศษในมือของตัวเองซึ่งก็คือเด็กดาบนั่นเอง บัดนี้ภายใต้ ร่างภายใต้ร่างแปลงเทพเจ้าของจัวฟานเขานั้นได้อยู่ในทัพหน้าและค่อยๆไล่ต้อนศัตรูไปทีละเล็กทีละน้อยผู้คนนั้นต่างก็ได้ถูกเข็นฆ่าใครก็ตามที่อยู่ขวางหน้าจัวฟานพวกเขานั้นมีแต่ต้องถูกสังหาร รวมไปถึงนะครับปันจิงเซิงและผู้โสคนอื่นๆบัดนี้แม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ถึงขั้นนักบุญแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่มีร่างแปลงเทพเจ้ากายาศักดิ์สิทธิ์แต่ด้วยร่างอวตารนะครับ เงาเสมือนของตาประทับจักรพรรดิก็เพียงพอแล้วที่จะคอยคอย support ให้กับจัวฟานพวกเขานั้นตามจัวฟานไปติดๆจากนั้นตอนนี้ตระกูลหลัวก็ได้สังหารพวกมันที่อยู่ขวางหน้าจนหมดสิ้น ในฝั่งของตระกูลหลัวที่เหลือนะครับก็ได้เลือกคนที่อ่อนแอ ที่อยู่ในขั้นนักบุญขั้นต้นซึ่งมันไม่ต่างอะไรจากการทำความสะอาดสนามรบแห่งนี้ท้ายที่สุดแล้วไม่ง่ายเลยที่ผู้คนนั้นจะหาคนที่อ่อนแอในหมู่ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพวกเขาทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในขั้นนักบุญ ในเวลานี้จู่ๆก็ได้มีเสียงพูดคุยกันของกลุ่มคน บ้าเอ๋ยเขานั้นสบถขึ้นในทันทีว่าไอ้บัดซบปรากฏว่าตระกูลหลัวมันนั้นได้ซ่อนเร้นผู้ที่แข็งแกร่งไว้มากมาย หนำซ้ำยังร่วมมือกับเผ่ามังกรและสัตว์วิญญาณอื่นๆโจมตีภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในคราวเดียวไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในตอนแรกนั้นพวกเขากล้าที่จะประกาศสงครามอย่างเปิดเผยกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดนี่นั้นไม่ใช่แผนการที่เลื่อนลอยหรือไร้จุดหมายเลยเมื่อเห็นเลือดกระเซ็นนะครับผู้คนต่างก็ตายอยู่ตรงหน้าบัดนี้เราที่เราคนที่อยู่ในขั้นราชันวิญญาณต่างก็รู้สึกตื่นเต้นและหวาดหวั่นในเวลาเดียวกันพวกเขานั้นเป็นกังวลและทำอะไรไม่ถูก พวกเขาเรากองทัพของอาณาจักรจักรพรรดิเบื้องล่างนะครับที่ได้ถูกรวบรวมและ ได้เข้าร่วมกับตระกูลหลัวไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้พวกเขานั้นคิดในใจและพูดขึ้นกับคนอื่นว่าเรามาทำอะไรที่นี่ดูเหมือนว่าไม่มีที่ว่างให้พวกเขาได้เข้าไปแทรกแซงเลยแม้แต่น้อยปรมาจารย์ขั้นราชันวิญญาณหรือจะสามารถทำอะไรขั้นนักบุญได้ไม่ต่างอะไรจากมดปลวกพวกเขานั้นทำได้เพียงแต่ยืนมองหันกลับมามองไปที่กลุ่มพี่น้องที่ไม่ได้ทำอะไรเช่นเดียวกันกับพวกเขาบัดนี้นั้นสายตาของทุกคนดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกเขาเห็นว่าการต่อสู้เบื้องหน้านั้นทรงพลังและรุนแรงแน่นอนครับบัดนี้พวกเขาจะดีใจเมื่อเห็นตระกูลหลัวได้เปรียบแต่ว่าพวกเขาเองก็ไม่มีความกล้าแม้แต่นิดเดียวที่จะก้าวไปข้างหน้าท้ายที่สุดแล้วด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาตราบใดก็ตามที่เข้าสู่วงล้อมของสงครามไม่จำเป็นต้องให้มีผู้ใดจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์มาจัดการกับพวกเขาโดยเฉพาะเจาะจงแค่ผลกระแทกหรือว่าคลื่น aftershock ก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถเข่นฆ่าพวกเขาได้พูดตรงๆเลยวันนี้นั้นมันมันไม่ใช่สงครามหรือศัตรูที่ทุกคนจะสามารถรับมือได้พวกเขานั้นแทบที่จะไม่มีค่าอะไรด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นนะครับบัดนี้ดวงตาของพวกเขาจ้องมองพร้อมกับสายตาที่เบิกกว้างเขายังคงส่ายหัวไปมาเฮ้อลืมมันเถอะพี่น้องทั้งหลายภูเขาศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ยังคงเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไก่อ่อนนะไม่มีอยู่หรอกนะเรานั้นคงจะยากที่จะหาคู่ต่อสู้ได้สิ่งเดียวที่เราคงจะสามารถทำได้นั่นก็คือรอให้การต่อสู้นี้จบแล้วค่อยเก็บกวาดนู่นนี่นั่นแหละนะคงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าให้เราทำแบบนั้นแล้วเฮ้เช่นนั้นจะดีเหรอเราไม่ได้ทำอะไรเลยสิแบบนั้นทันใดนั้นนะครับก็มีเสียงคำราม ในเวลานี้จู่ๆกลับได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเฮ้พวกเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ไม่คิดจะช่วยงั้นเหรอ พวกเขานะครับรีบหันไปยังทิศทางที่เสียงปรากฏขึ้นปรากฏว่าไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหลัวหยุนชางนั่นเองพวกเขาซึ่งได้เห็นเช่นนั้นก็ได้ก้มหัวนะครับและพูดอย่างขมขื่นว่าเออแม่นางหลัว เรานั้น ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจะให้เราทำอะไรล่ะ ในเวลานี้นะครับหลัวหยุนชางนางก็มองมาด้วยความโกรธที่เป็นฟืนเป็นไฟนางพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้แล้วใครปล่อยให้แล้วใครปล่อยให้พวกเจ้าเข้าไปต่อสู้ในทัพหน้าล่ะข้านั้นกำลังพูดถึงความช่วยเหลือในด้านอื่นๆการขนส่งการ การขนส่งและการ support อื่นๆเจ้ารู้ไหมว่ามีผู้คนมากมายขนาดไหนที่ได้รับบาดเจ็บเจ้านั้นควรที่จะแจกจ่ายโอสถหรือว่าดูแลผู้บาดเจ็บเหล่านั้นมันนั้นไม่เกินความสามารถของพวกเจ้าหรอกแล้วทำไมพวกเจ้านั้นถึงมายืนโง่อยู่ตรงนี้ล่ะ ทำบ้าอะไรกันอยู่เออขนส่งทรัพยากร support งั้นเหรอหัวใจของพวกเขาหยุดนิ่งนะครับใบหน้าของชายคนนั้นหยุดสูบฉีดไม่ได้มันนั้นยากเหลือเกินที่จะพูด เออแม่นางหลัวหยุนซางอย่างไรก็ตาม เราก็แค่ปรมาจารย์ที่อยู่ในขั้นของราชันวิญญาณเท่านั้นและต่อหน้าพลังของศัตรูนั้นเราแทบที่จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยแล้วแล้วท่านนั้นขอให้เราไปทำการ support หรือขนส่ง อืมเราเราควรจะทำยังไงดีอีกอย่างถึงแม้ว่าใจจริงเราจะรู้แล้วว่าศัตรูนั้นทรงพลังแต่เราอยากอยู่ที่นี่เพื่ออุทิศให้กับ ทุกคนและเรานั้นอยากจัดการกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่มาเป็นคนส่งยา ฮึงั้นเหรองั้นพวกเจ้าก็ไปเลยสิเข้าไปต่อสู้เลยก่อนที่เขาจะพูดจบนะครับหลัวหยุนชางก็ได้ตะโกนและชี้ไปข้างหน้างั้นเจ้าลองไปเข่นฆ่าศัตรูเบื้องหน้าและสร้างผลงานความชอบของพวกเจ้าไหนล่ะอยากเป็นฮีโร่ไม่ใช่เหรอก็ลองไปจัดการภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดูสิ เออนี่มันก็พวกเขานั้นได้แต่จ้องมองไปเบื้องหน้านะครับเห็นรอยแตกในอากาศและท้องฟ้าที่บิดเบี้ยวต่อหน้าพลังที่เกิดขึ้นนั้นมันเหนือปรากฏการณ์ธรรมชาติไปแล้ว ด้วยการที่ผู้คนบินอยู่ในท้องฟ้าบัดนี้ การต่อสู้ที่แสนดุเดือดชายคนนั้นเมื่อจ้องมองไปที่เบื้องหน้าอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายจากนั้นได้แต่ก้มศีรษะนะครับอย่างขมกลืนและก็เดินกลับข้าเข้าใจแล้วแม่นางหลัวหยุนชางไปกันเถอะเรานั้นมาทำหน้าที่ support และดูแลผู้บาดเจ็บกันแนวหน้านั้นอันตรายเกินไปสำหรับพวกเราที่นี่เมื่อพูดเช่นนั้นนะครับชายคนนี้ก็ได้เป็นกลุ่มคน เป็นผู้นำกลุ่มคนจากนั้นก็ได้พากันไปที่ สถานที่อื่นเพื่อที่จะทำหน้าที่หน่วยงาน support หรือว่าส่งยาส่งโอสถคอยรักษาดูแลคนเจ็บนั่นเอง พวกเขานะครับเราผู้คนจากอาณาเขตอาณาจักรจักรพรรดิพวกเขานั้นต่างก็มีความฝันว่าอยากเป็นฮีโร่ในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่มหากาพย์สงครามที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนวันที่ตระกูลหลัวและตระกูลมังกรร่วมมือกันจัดการภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับสิบล้านปีพวกเขาอยากถูกจารึกชื่อหรือว่ามีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ อันน่าทึ่งนี้แต่ท้ายสุดแล้วพวกเขาเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนื่องจากมีแค่ความตั้งใจยังไงมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้พลังของพวกเขาไม่ต่างอะไรจากมดตัวตุ่นพวกเขานั้นตัวเล็กเกินไปที่จะขยับเขยื้อนอะไรที่นี่ได้ เออ ท่านพี่ในเวลานี้นะครับในฝั่งของชวงเอ๋อมองไปที่ทิศทางของทุกคนด้วย ด้วยสายตาที่แปลกๆนะครับนางนั้นเห็นว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนอยากเป็นฮีโร่ จากนั้นนางก็ได้พูดกับหลัวหยุนชางในทันทีว่าเออพี่สาวหยุนชางพวกเขานั้นก็แค่อยากมีส่วนร่วมกับการต่อสู้และอยากอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้พวกเขาอยากอยู่ในสนามรบเบื้องหน้าเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองนั้น มีชื่อในประวัติศาสตร์หรือว่าทำให้เป็นเกียรติประวัติแก่ตระกูลของเขาเช่นนั้นแล้วทำไมท่านถึงพูดประชดประชันพวกเขาอย่าได้ใจร้ายเกินไปเลย สงสารออกหืมไร้สาระหลัวหยุนชางนั้นโกรธนะครับจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าฮึพวกเขานั้นทำบ้าอะไรกัน ทุกคนนั้นต่างมีหน้าที่ของตัวเองพวกเขานั้นตัวเล็กเกินไปที่จะขยับเขยื้อนอะไรที่นี่ได้ท้ายที่สุดแล้วการที่เราให้พวกเขามาที่นี่นั้นทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองถ้าหากพวกเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่พวกเขาสมควรทำแล้วพวกเขามาที่นี่มันจะมีค่าอะไรล่ะเฮ้อท้ายที่สุดแล้ว เราควรจะประมาณตน หลัวหยุนชางนั้นนะครับมองอย่างดูถูกเหยียดหยามมองกลับไปที่เงาขนาดใหญ่บัดนี้นางก็ได้หันไปจ้องมองที่จัวฟานในระยะไกล ร่างอวตารนะครับร่างแปลงเทพเจ้ากายาศักดิ์สิทธิ์ของจัวฟานนั้นมันช่างทรงพลังและสง่างามนางนั้นอดไม่ได้ที่จะพูดกับชวงเอ้อขึ้นในทันทีว่า รู้ไหมว่าทำไมเหตุใดยายเราถึงมาทุกวันนี้ได้ใช่แล้วในอดีตนั้น เหมือนกับพ่อบ้านจั่วพ่อบ้านจั่วฟานของเรานั้นเขามีเซนส์และมี ทิกมีความสามารถในความทำงานในความสามารถการทำงานอย่างยิ่งยวดเขานั้นรู้ว่าตัวเองเป็นใครและเขารู้ว่าตัวเองควรทำอะไรเมื่อใดก็เมื่อใดที่เขาควรที่จะลงมือหรือเมื่อใดควรที่จะหยุดใช่แล้วมันสามารถยืดหยุ่นได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้ในฝั่งของตระกูลหลัวของเรามาจนถึงสุดทางณวันนี้ได้ หากเรานั้นไม่ประมาณตนมันก็ไร้ค่าจวงเออก็ได้พยักหน้าเบาๆนะครับและมองไปที่ร่างศักดิ์สิทธิ์ของจัวฟานร่างขนาดใหญ่มหึมาของจัวฟานนั้นอดไม่ได้นางจ้องมองไปอย่าง ประทับใจด้วยสายตาที่มีความสุขบัดนี้นั้นกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าจัวฟานใกล้มาถึงจุดสุดยอดแล้วและชวงเอื้อนั้นกลับมีสายตาแห่งความกังวลขึ้นในชั่วพริบตาท้ายที่สุดแล้วอนิจจาคนคนนั้นอาจจะมาในไม่ช้าสัมผัสตูมในทางกลับกันนะครับหางยักษ์สีทองที่ทรงพลังก็ได้โจมตีไปที่เหล่าปรมาจารย์เจ้าขุนเขาทั้งหกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดบัดนี้นั้น เจ้าขุนเขาทั้งหกคนที่อยู่ที่นี่อดไม่ได้ที่จะต้องกระเด็นกระดอนนะครับและถอยกลับไปถึงห้าเก้าพวกเขาหกคนนั้นมิอาจที่จะรับมือ จากไม่ไม่อาจที่จะรับมือจากพัดมังกรคนเดียวได้เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาเสียเปรียบ มังกรสีเหลืองทองขนาดยักษ์นะครับคำรามอยู่บนท้องฟ้าแสดงถึงความเย้ยหยันเขาพูดขึ้นในทันทีว่า <laughs> ไอ้แก่ไอ้เหล่าผู้เฒ่าทั้งหกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยวันนี้นั้นพวกเจ้ามาถึงวันที่ ต้อง ชำระวันนี้พวกเจ้านั้นมาถึงวันที่ต้องชดใช้แล้วพวกเจ้านั้นจะต้องจบสิ้นในวันนี้ พวกเจ้านั้นจะต้องจบสิ้นในวันนี้และแน่นอนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่คงอยู่นั้นจะไม่มีสำหรับพวกเจ้าอีกต่อไปอดไม่ได้ที่จะหยุดสั่นนะครับเออหยุนชางนั้นเขานั้นจ้องมองไปรอบๆบัดนี้เห็นได้ชัดว่าเต็มไปด้วยมังกรและเหล่าสัตว์วิญญาณสาวกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกที่อยู่ที่นี่นั้นค่อยๆร่อยหรอและลดน้อยลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อหันไปมองยังทิศทางของจัวฟานจัวฟานของเราที่อยู่ทับหน้านั้นเขาบวกกับผู้นำคนอื่นๆรวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลหลัวนั้นทรงพลังและดุร้ายมากทุกอย่างที่ขวางหน้าจัวฟานนั้นถูกบดขยี้ราบเป็นหน้ากองนี่นั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงเลยการรวมตัวกันของตระกูลหลัวกับเผ่าพันธุ์มังกรและสัตว์วิญญาณที่ไม่เคยมีมาก่อนมันทำให้พวกเขาแทบที่จะบ้าตายการเพิ่มพลังและ เพิ่มทรัพยากรรวมไปถึง การเพิ่มพูนของเราผู้คนจำนวนกำลังรบมากมายขนาดนี้เป็นเหตุและผลทำให้เขานั้น อดไม่ได้ที่จะต้องตกใจนะครับและไม่นึกเลยว่ามันจะเลวร้ายถึงขนาดนี้ กำลังกำลังรบที่เพิ่มขึ้นทำให้พวกเขานั้นไม่ต่างอะไรจากปลาที่รอ อยู่บนเขียง แต่สิ่งที่ทำให้ในฝั่งของเจ้าขุนเขานะครับอดไม่ได้ที่จะไม่เข้าใจนั่นก็คือเหตุใดกันเหตุใดเหล่ากองทัพสัตว์วิญญาณอื่นๆนั้นจึงสามารถมาเข้าร่วมและรวมตัวกับเผ่ามังกรได้ทั้งที่ในอดีตนั้น พวกคนเหล่านี้พวกสัตว์วิญญาณเหล่านี้ไม่ค่อยถูกกันมีอะไรกันแน่ที่สามารถดึงดูดและรวบรวมเหล่าสัตว์วิญญาณเหล่านั้นมาที่นี่ได้ ท่านผู้อาวุโสเราถอนตัวเถอะในเวลานี้นะครับผู้อาวุโสจากหนึ่งในหกขุนเขาพวกเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เราเราต้องถอนตัวแล้วในฝั่งของเหอยุนซานนะครับรีตาลงและกวาดสายตามองไปไปรอบๆเมื่อเมื่อประเมินสถานการณ์เขาก็ผงกศีรษะเห็นด้วยในทันทีเขาได้แต่คร่ำครวญครั้งแล้วครั้งเล่า ในฝั่งของชายอาวุโสคนหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะจับเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เหอยุนซานที่ถือได้ว่าเป็นผู้นำของเหล่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นให้ยอมตัดใจเขาพูดขึ้นในทันทีว่าที่ใดมีชีวิตที่นั่นนั้นย่อมมีความหวัง เขานั้นนะครับจับไหล่และพูดต่อในทันใดว่าท้ายที่สุดแล้ว หากเรานั้นยังเลือกที่จะสู้ เราก็จะไม่เหลืออะไรเลยจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากภูเขาศักดิ์สิทธิ์หายไปแล้ว แล้วเราทุกคนก็ได้ตายลงตราบใดก็ตามที่พวกเราอย่างน้อยสองหรือสามคนยังคงมีชีวิตเหลืออยู่บวกกับสาวกภูเขาศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆแน่นอนในอนาคตเปลวเพลิงแห่งจิตวิญญาณยังคงมีอยู่เรานั้นมีความหวังที่จะก่อสร้างมันขึ้นมาใหม่เรามีความหวังที่จะกลับมายิ่งใหญ่และปังอาจอีกครั้งหากเราไม่ทำเช่นนั้นเกรงว่าเราเราจะจบสิ้นแน่นอนอาวุโสเอ๋ยเราแพ้แล้วยอมรับเสียเถอะอย่าได้ฝืนต่ออีกอย่าได้ฝืนอีกต่อไปเลยเดี๋ยวเราจะต้องเสียใจในภายหลังเอาริมฝีปากของเขาสั่นเทานะครับใบหน้าของเหอยุนซานนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นและความไม่เต็มใจเขาได้แต่กำหมัดแน่นและกัดฟันนะครับในไม่ช้าเขาก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวผงกศีรษะและตะโกนสั่งกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่าจงฟังข้าให้ดีสาวกทั้งหมดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยคำสั่งคำสั่งง่ายๆก็คือจงถอนตัวซะเมื่อชายชราพูดจบนะครับบัดนี้ผู้อาวุโสทั้งหกก็ไม่รอช้าเป็นผู้นำในการบิน เพื่อที่จะหนีออกจากที่นี่ในทันทีในฝั่งของเหล่าสาวกของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทุกคนนะครับพวกเขาที่ได้ยินว่าแม้กระทั่งเหล่าผู้นำไม่ต้องการที่จะต่อสู้อีกต่อไปท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเขาจึงได้ล่าถอยในทันทีและคิดที่จะบินหนีที่นี่ บินออกบินหนีออกจากที่นี่นั่นนั่นเองในฝั่งของจัวฟานนะครับเมื่อเห็นเช่นนั้นอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาด้วยสาย ยิ้มออกมาด้วยท่าทีที่เจ้าเล่ห์และเขานั้นจ้องมองไปที่ทิศทางเหล่านั้น ไฟป่านะเมื่อมันมอดไหม้แล้วมันจะไม่มีวัน มีที่สิ้นสุดสายลมฤดูใบไม้ผลินั้นกำลังจะพัดพามาอีกครั้ง ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้พวกเจ้านั้น อยู่รอดแน่นอนเอาละทุกคนไล่ตามไป และแล้วนะครับด้วยคำสั่งของจัวฟานบัดนี้ทุกคนก็พยักหน้าจัวฟานนั้น ก็ได้นำผู้คนเขาจะไม่ยอมให้คนเหล่านี้นะครับหลบหนีหรือหลบไปซ่อนตัวได้อย่างไรด้วยเสียงคำรามหลังจากนั้นจัวฟานก็ได้ตามไปติดๆฝูงชนที่เหลือก็ได้บุกเข้าไปนะครับระดมโจมตีราวกับว่าตอนนี้นั้นพวกเขาจะไม่ปล่อยให้มดปลวกหรือว่าใครสักคนที่อยู่ที่นี่รอดไปแม้แต่ตัวเดียวเสียงตะโกนแห่งการฆ่าก็ไม่ลดน้อยลง พายุเฮอริเคนนะครับได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งฟึบฟึบเหล่าผู้อาวุโสนะครับเจ้าขุนเขาทั้งหกนั้นอดไม่ได้ที่จะต้องต้องตกตะลึงเมื่อในขณะที่พวกเขากำลังหนีทว่าตอนนี้นั้นกลับมีคนมาขวางไว้ใช่แล้วครับด้วยกำลังและกระบวนท่านี้นั้นมันไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นชายที่ถือได้ว่าทรงพลังที่สุดในหมู่มวลมนุษยชาติชายที่ทรงพลังที่สุดในหมู่กลุ่มของกองทัพจัวฟานและตระกูลมังกรใช่แล้วเขาคือจักรพรรดิมังกรผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองบัดนี้กรงเล็บที่แหลมคมนั้นก็ได้รอที่จะฉีกชรารอที่ กรงเล็บของจักรพรรดิมังกรที่รอและพร้อมที่จะฉีกกระชากเราผู้อาวุโสทั้งหกบัดนี้นั้นในฝั่งของเจ้าขุนเขาอดไม่ได้ที่จะมีใบหน้าที่ขมขื่นเนื่องจากพวกเขานั้นถูกดักทั้งหน้าและถูกดักทั้งหลังใช่แล้วครับพวกเขาแทบที่จะไม่มีทางหนีอีกต่อไป จักรพรรดิมังกรนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าไอ้แก่มันไม่ง่ายหรอกนะที่จะหนีอย่าฝันไปเลย ในเวลานี้นะครับหลังจากสิ้นเสียงของจักรพรรดิมังกรในฝั่งของเหอหยุนชานนั้นก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้จักรพรรดิมังกรตอนนี้นั้นเจ้าเจ้าไม่เห็นหรือว่าเรานั้น พ่ายแพ้แล้วเจ้าจะไม่ใจร้ายเกินไปงั้นเหรอไม่ปล่อยให้พวกเรามีชีวิตรอดบ้างงั้นเหรออดไม่ได้ที่จะจ้องมองนะครับเหอหยุนซางนั้นกัดฟันและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังเขาคำรามนะครับแต่ว่าส่วนลึกในหัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความกลัวไม่รู้จบนี่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเราผู้อาวุโสจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์กำลังร้องขอชีวิตงั้นเหรอไร้สาระจักรพรรดิมังกรอดไม่ได้ที่จะ หัวเราะขึ้นในทันทีนะครับเขาพูดขึ้นในทันใดว่าฮึฝันไปเถอะท้ายที่สุดแล้ว ข้าคือจักรพรรดิมังกร สิ่งที่พวกเจ้าเคยทำกับข้าในอดีตและลูกหลานของข้าข้านั้นยังจำได้ดีพวกเขานะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นได้แต่เต็มไปด้วยความขมขื่นเมื่ออยู่ต่อหน้าของจักรพรรดิมังกรเขาคือสุดยอดอสุรกายนะครับและเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วหากไม่นับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าตัวใช่แล้วครับบัดนี้นั้นเขาคือสัตว์วิญญาณระดับสิบสองที่อยู่บนจุดสูงสุดที่อยู่เหนือจุดสูงสุดเข้าไปซึ่งความแข็งแกร่งของเขาเทียบเท่ากับระดับครึ่งขั้นระดับครึ่งครึ่งก้าวจักรพรรดิหรือว่าระดับกึ่งจักรพรรดินั่นเองความสามารถของเขานั้นหากสามารถเจาะทะลุคอขวดนี้ไปได้อีกเขาจะไปอยู่ในระดับเดียวของสิบจักรพรรดิโบราณหรือก็คือระดับอาณาจักรจักรพรรดินั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในอดีต ในฝั่งของผู้นำของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดพวกเขาอาจจะร่วมมือและใช้พลังประสานพอที่จะรับมือได้แต่ว่าวันนี้นั้นการตายของเจ้าขุนเขาเมิ่งห้าวตงเป็นเหตุและผลทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถสร้างม่านพลังหรือว่าสร้างค่ายกลรวมไปถึงเคล็ดวิชาที่ประสานกันได้อย่างเสถียรเป็นเหตุและผลทำให้พวกเขานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิมังกรสัตว์ร้ายตัวนี้อีกต่อไป ตอนนี้นั้น เบื้องเบื้องหน้าของเขานะครับก็ได้ถูกดักโดยคนที่อยู่ในระดับของครึ่งข้าวครึ่งก้าวจักรพรรดิแล้วพวกเขานั้นก็ได้แต่ทำอะไรไม่ถูกเชกเช่นเดียวกันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากที่นึกถึงคำพูดอ้อนวอนขอชีวิตหรือว่าคำพูดที่ดูเหมือนขอความเมตตา นี่พวกเจ้ากำลังคิดว่าข้าข้าเป็นคนใจร้ายงั้นเหรอไร้สาระใบหน้าของเขานั้นนะครับกลับแดงและมีความโกรธมากกว่าเดิมเขานั้นไม่ได้มีความเมตตาเลยแม้แต่น้อยเขาพูดขึ้นในทันทีพร้อมกับความโกรธในส่วนลึกของดวงตาราวกับจะกัดกินเหล่าเจ้าขุนเขาทั้งหกให้สิ้นซาก เห็นใจปล่อยไป ไว้ชีวิตไร้สาระ ความสัมพันธ์ของเราดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเจ้าถึงกล้าที่จะพูดเช่นนั้นเจ้าลืมไปแล้วสินะสิ่งที่เท่าได้ยัดเยียดความอัปยศให้กับลูกหลานของข้าในอดีตนะลูกหลานของข้าถูกเข่นฆ่าจำนวนมากและตอนนี้เจ้าเจ้าที่ต้องการที่จะหนีบอกกลับให้ข้า ให้ข้าไว้ชีวิตหรือยอมถอยไปหนึ่งก้าวไร้สาระอย่าคิดว่าจะหนีจากที่นี่ได้มันนั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน และแล้วนะครับหลังจากสิ้นเสียงบัดนี้ จักรพรรดิมังกรเขาก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมา อดไม่ได้ที่จะทำให้ทั่วทั้งท้องฟ้านั้น กลายเป็นสีแดงเข้มบรรยากาศโดยรอบนั้นนะครับแตกออกในทันทีมุมปากของเขาอดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความมุมปากของเขาอดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความขมขื่นนะครับและคนทั้งหก ตอนนี้นั้นมีใบหน้าที่หนักอึ้งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้พวกเขานั้นไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากจับมือเพื่อที่จะต่อต้านและหยุดกระบวนท่านี้ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าพวกเขานั้นจะสามารถหยุดหรือรับพลังการโจมตีของจักรพรรดิมังกรได้หรือไม่พวกเขานั้นก็จะไม่มีโอกาสที่จะหนีออกจากที่นี่ได้อีกต่อไป และแล้วจักรพรรดิมังกรก็ได้ปลดปล่อยท่าไม้ ท่าไม้ตายของตัวเองออกมานะครับมังกรฟาดหาง และในเวลานี้ในฝั่งของทหารที่ไล่ล่าอยู่จากด้านหลังนะครับก็ได้รายล้อมเพื่อพร้อมที่จะจัดการเขากับจัดการในฝั่งเจ้าคุณเขาทั้งหก ทุกด้าน แม้ว่าเขานั้นจะไม่ตายด้วยการโจมตีของจักรพรรดิมังกรแต่ท้ายสุดแล้วพวกเขาก็จะถูกกลืนกินโดยผู้คนที่เหลือนี่นั้นเป็นสิ่งที่น่าขันเหลือเกินเมืองจากวิธีนี้นะครับมันคือวิธีในอดีตที่พวกเขาเราภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดนั้นเคยใช้จัดการกับตระกูลมังกรนั่นเองกล่าวได้ว่านี่นั้นไม่ต่างอะไรจากกรรมตามสนองเพราะว่าตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญกับมัน อีกครั้ง อดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความเศร้าโศกนะครับเขานั้นคร่ำครวญชายชราทั้งหกที่หมดหวังก็ได้แต่จำใจปล่อยปล่อยร่างอวตารของตัวเองออกมาเพื่อที่จะรับ ท่ามังกรฟาดหางของจักรพรรดิมังกรตูม อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ก่อนที่พวกเขานั้น <coughs> จะได้ประมือหรือว่ารับกระบวนท่ากัน จู่ๆในขณะที่จักรพรรดิมังกรได้ใช้มังกรฟาดหางก่อนที่มันจะถึงตัวผู้อาวุโสทั้งหกเจ้าขุนเขานั้นเองก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจจู่ๆปราณดาบที่ไม่มีใครเทียบได้นะครับมันก็ได้พุ่งมายังหางของจักรพรรดิมังกรหางขนาดใหญ่นั้นปะทะกับดาบที่รุนแรงและก็ได้ถูกตัดออกในทันใด ในเวลานี้นะครับจักรพรรดิมังกรผู้ยิ่งใหญ่นั้นเขาก็พลิกตัวไปมานะครับตีลังกาอยู่หลายสิบครั้งเขานั้นก็ได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดเมื่อตั้งหลักได้เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่หางของตัวเองเห็นแต่เพียงรอยเลือดนะครับและหางของเขาก็ได้ถูกตัดออกไปเสียแล้วมันเป็นไปได้อย่างไร ที่แห่งนี้มีคนที่อยู่ในขั้นครึ่งก้าวของจักรพรรดิอยู่ด้วยงั้นเหรอท่ามกลางมนุษย์เนี่ยนะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้ใครกันนะครับที่เป็นคนมาหยุดจักรพรรดิมังกรไว้คนที่สามารถฟันนะครับจักรพรรดิมังกรที่อยู่ในขั้นกึ่งจักรพรรดิหรือว่าครึ่งก้าวจักรพรรดิหรือจักรพรรดิเสมือนแล้วแต่จะเรียกนะครับอันนี้คือระดับที่สุดยอดที่สุดในเวลานี้นะ คงจะพูดได้คำเดียวเลยว่าผู้มาเยือนนั้นจะต้อง เอ่อมีพลังไม่น้อยไปกว่าจักรพรรดิมังกรอย่างแน่นอนก็จากประโยคสุดท้ายนะครับที่จักรพรรดิมังกรพูดมีคนที่อยู่ในขั้นครึ่งก้าวจักรพรรดิในหมู่มวลมนุษย์ จากคำพูดนี้แสดงว่าจักรพรรดิมังกรเนี่ยสามารถรับรู้และสัมผัสได้ถึงพลังที่ส่งผ่านออกมาจากการโจมตีนั้นเนาะแล้ว ก่อนหน้านี้ผมพูดผิดไปเล็กน้อยนะครับว่าจักรพรรดิมังกรเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกจริงๆต้องพูดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่คนมันเป็นสัตว์วิญญาณ ถ้าไม่นับห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่นับห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนาะในหมู่สัตว์วิญญาณเนี่ยณเวลานี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยไอจักรพรรดิมังกรมันแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับและเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสงครามครั้งนี้คิดดูครับนักบุญเจ็ดคนหกคนเจ้าขุนเขาหกคนเนี่ยยังต่อสู้กับไอ จักรพรรดิมังกรแค่คนเดียวยังไม่ได้เลยนั่นคือความโคตรเก่งนะครับ ตอนนี้มันเก่งกว่าจั่วฟานด้วยซ้ำเนาะกับจักรพรรดิมังกร สุดยอดนะครับน่าเสียดายที่โดนตัดหางไม่รู้ว่าคนที่โผล่มาเนี่ยอยู่ฝั่งไหนแต่ยังไงมั่นใจได้เลยว่าไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับจั่วฟานและตระกูลมังกรแน่นอนมิเช่นนั้นเขาคงไม่โจมตีจักรพรรดิมังกรอย่างแน่นอนครับบันเทิงแน่นอนครับในตอนหน้ากับชื่อตอนไร้เทียมทานกลุ่มคนปริศนาที่ได้โผล่มาก่อนหน้านี้เนื่องจากการต่อสู้ของสงครามที่ดุเดือดนะครับทำให้เราผู้คนที่อยู่ใน การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยสูญเสีย ประสาทการรับรู้นะครับพวกเขาไม่สังเกตเห็นการมาเยือนของผู้ที่มาปรากฏตัวก่อนหน้านี้จากตอนที่แล้วนะครับเก้าคนที่ปรากฏตัวครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งเก้านั้นน่าจะได้ลงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเลยสิครับมาลุ้นกันเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันมาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่แล้วพวกมันแข็งแกร่งมากแค่ไหนและพวกมันนั้นต้องการอะไร หรือว่าท้ายสุดแล้วพวกเขาเป็นกำลังเสริมของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากพวกเขาเป็นกำลังเสริมของภูเขาศักดิ์สิทธิ์บอกได้เลยว่าตระกูลหลัวและจัวฟานกับเผ่ามังกรเนี่ยจะต้องเหงื่อตกและ ผลลัพธ์ของการสงครามครั้งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดมันนั้นจะพลิกนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอน ยังไงก็เป็นแค่การคาดเดานะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเราจะรู้กันว่ามันเป็นมือที่สามหรือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ใน กองกำลังเสริมของภูเขาศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวตอนหน้าเรามาว่ากันครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจากวัดมังกรโคตรเก่งอะครับชอบเป็นอย่างมาก ก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ